กระชายซอย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนครับ ขมิ้นขาว หรือว่าว่านม่วง ใส่ลงไปครับ ครัวกันเองสวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูผัดเผ็ดผัดพริกแกงปลาช่อนนะครับ ผัดเผ็ดปลาช่อน ขั้นตอนแรกเรามาล้างปลากันก่อน ใส่เกลือ ขยำเกลือครับ ล้างเมือกล้างคาว เติมน้ำใส่ ปลาช่อนซื้อจากตลาดเมื่อเช้านี้ครับตัวหนึ่ง แม่ค้าสับมาให้ สับเป็นแว่นๆมาให้ ล้างไปเลยครับสัก2น้ำ3น้ำ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ ประมาณช้อนพูน พริกแกงให้หอมนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมๆ ผัดเครื่องแกง เติมน้ำเล็กน้อย ผัดต่อครับ เครื่องแกงเริ่มหอมได้ที่แล้วนะครับ ใส่เนื้อปลา ค่อยเขี่ยนะครับอย่าคนแรง เติมน้ำลงไป ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เนื้อปลาเริ่มให้น้ำเริ่มเดือดนะครับ เครื่องแกงเริ่มเดือด ให้เนื้อปลาเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกัน เครื่องแกงเริ่มเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาปรุงรสชาติกัน น้ำปลาครับ ปลา ซอสปรุงรส ซอสหอย ผงชูรส น้ำตาลทราย ค่อยๆคนนะครับ กลิ่นหอมมาแล้วครับตอนนี้หอมผัดพริกแกงหอมเครื่องแกง เดี๋ยวปิดฝาต่อให้เนื้อปลาสุกอีกสักหน่อยนะครับ ต่อมาเราชิมรสชาติดูนะครับ ขาดเหลืออะไรก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น กระชายซอย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนครับ พริกแดงซอย แล้วก็ตามด้วย ทีเด็ดของเราวันนี้ครับ ขมิ้นขาวหรือว่าว่านม่วง ใส่ลงไป ตบท้ายด้วยใบยี่หร่าครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ ผัดเผ็ดปลาช่อน ใส่ขมิ้นขาวด้วยนะครับ โอเคเนื้อปลาเริ่มสุกแล้วปิดแก๊สเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับไข่เจียวหอมๆนะครับ ไข่เจียวหอมๆ1จาน ผัดเผ็ดปลาช่อนนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้กลิ่นหอมน่ารับประทานนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ